สวัสดีค่ะ น้องหมิวเขมจิราค่ะ นักร้องจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ ก็ดีใจค่ะ ต้องขอบคุณแฟนคลับของหมิวด้วย แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับอนันต์ด้วยนะคะ ที่มาให้กำลังใจทั้งหมิวทั้งอนันต์เลยค่ะ ค่ะสำหรับเพลงหัวใจเอิงเอยนะคะ ที่มาก็คือเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครพยัคฆ์ยี่เกค่ะ ก็คือเป็นเพลงที่พี่แก้วฟ้านะคะ เป็นคนแต่งให้หมิวนะคะหมิวก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เข้ากับหมิวมากๆ เพราะว่าเป็นเพลงที่มีคำที่แบบว่าภาษาลิเกอยู่ในเพลงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ผู้จัดละครหรือว่าคนแต่งนะคะ ก็เหมือนเล็งเห็นว่าเพลงนี้สมควรที่จะเป็นของหมิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมอบเพลงนี้ให้หมิวค่ะสำหรับกระแสตอบรับนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพลงนี้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากระแสไม่ดีคงไม่ได้มาที่นี่แน่นอนเลย ก็เลยอยากให้แม่ๆนะคะ ช่วยติดตามหมิวเรื่อยๆด้วยนะคะ ฝากเพลงหัวใจเอิงเอยไว้ด้วยนะคะ